หานี่ครับลาเวนเจอร์ครับ2 1ครับไป นี่ก็เอาเรื่องวะเฮ้ยโอเค เฮ้ยไปครับ พุ่งไปครับ ชึบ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 นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยไป สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น Test Saver กันโอ้โห โดยในครั้งนี้เล่นเจ้า Test ครับผมพร้อมกับอาวุธใหม่ทั้ง3ขนาดเลย ใน test นี้เจ้า Test ครับผมเลือดอยู่ที่ 375,000 speed อยู่ที่ 50 ไมล์ต่อชั่วโมง และ damage จากความสามารถที่ปล่อยออกไปจากอกครับผมพุ่งไปปิ้วโดนศัตรูปุ๊บ จะมี damage 18,400 ครับแล้วก็เกราะของมันเนี่ย 400,000 เฮ้ยคือเกราะที่หน้าอกเลยนะว้าวแต่ว่ามันก็ยังมี force field ครับถ้าเกิดโล่แตกเนี่ย force field 120,000เนี่ยก็จะรับ damage ต่อไปและ damage สูงสุดที่ force field สามารถลดได้เนี่ยก็คือ 90% และน้อยสุดที่ 50% ครับและจรวดที่พุ่งออกไปจากอกเนี่ยมันก็จะมี EMP ด้วยรัศมีของ EMP เนี่ย100 เมตรครับผมแล้วก็ระยะของจรวดเนี่ย500 เมตรเหมือนเดิมสำหรับอาวุธใหม่ HJ Desret แล้วก็ Sken ครับสำหรับ HJ เนี่ยเป็นขนาดเล็กสุดนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 7,000 และระยะการยิงของมันอยู่ที่ 150 เมตรครับผมคือเราจะยิงออกไป 150 เมตรปุ๊บถ้าเกิดไม่โดนอะไรนะมันก็จะวกกลับมาแล้วก็หมุนอยู่รอบตัวเรา reload 6 วินาทีครับผมสำหรับ Desret หรือว่าเป็นขนาดกลางนะครับผม damage อยู่ที่ 8,500 ยิงที่ 150 เมตร reload 6 วินาทีเช่นเดียวกันและขนาดใหญ่เบิ่มสุดเลย Sken ครับผม damage อยู่ที่ 10,000 ระยะ 150 เมตรแล้วก็ reload 6 วินาทีเช่นเดียวกันครับผมและโดรนของเจ้า Test ครับผมสการาเบียสความสามารถแรกครับผมถ้าเกิดหุ่นของเราเนี่ยมี force field speed ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 15% เฮ้ยเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปใช้กับลิงก็ได้ใช้กับเซราฟตอนบินอยู่เฮ้ยก็ได้ว่ะเพิ่มเลือดให้เรา 7% ครับผมและนี่เลยและความสามารถที่3ครับผมถ้าเกิดเรายิงศัตรูตัวไหนที่ติด EMP อยู่เราก็จะยิงศัตรูตัวนั้นอะแรงขึ้นอีก 50% เฮ้ยเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้กับไทฟอนก็ได้ไทฟอนล็อกใครใส่ EMP ใครก็จะยิงตัวนั้นแรงขึ้นอีก 50% ครับผมว้าวและความสามารถสุดท้ายครับจะทำให้โล่แข็งเนี่ยมากขึ้นอีก 150% เฮ้ยโคตรเยอะเลยนะอันนี้เราใช้กับเชลก็ได้ใช้กับบุกซาริตัวธรรมดาก็ได้เฮ้ยหุ่นที่มีความสามารถหุ่นที่มีโล่แข็งเนี่ยอย่างแลนสล็อตก็ได้นะ <laughs> จะมีใครใช้อยู่หรือเปล่าเนี่ย และยังมาพร้อมกับนักบินน้องแมวเหมียวอียิปต์ของเราน้องเบสนาฟิลูครับผมและความสามารถจะทำให้เจ้าเทสครับผมหลัง teleport 7 วินาทีเนี่ยจะเพิ่ม speed ให้ 20% แล้วก็อาวุธจะยิงแรงขึ้นอีก 10% ครับผมพร้อมกับยานแม่พีระมิดสุดโหด ว้าวเซ็กเฮมครับเราก็อ่านชื่อออกเป็นอียิปต์เนาะซึ่งความสามารถของเซ็กเฮมนะผมนี่ซันไฟเทลาครับ มันจะปล่อยพลังลงมาใช่ไหมปุ้งปุ้งปุ้งศัตรูที่อยู่ในรัศมีผมก็จะ slow down แล้วแถมมีค่ากัดกร่อนด้วยโอ้โห DOT Damage Over Time ครับมาพร้อมกับป้อมโจมตี2อันสนับสนุน1อันผมว่าเนี่ยเป็นยานแม่ที่ดูโคตรเท่อะ เฟี้ยวฟ้าวอ่ะโคตรชอบเลยพีระมิดเนี่ยและสำหรับวันนี้นะผมก็จะลองนี่เลยโอโชโคจิครับผมใช้อาวุธใหม่เลยนะวิ่งกันไปหมุนหมุนหมุนเฮ้ยผมว่าน่าจะ work แล้วก็มีเจ้าเทส2ตัวนะครับซึ่งความเชี่ยวชาญของเจ้าเทสเนี่ยผมก็จะใช้เป็น damage dealer นะครับพร้อมกับเฮ้ย sword unit อันนี้ขอลองอีกครั้งหนึ่งครับผมและอีกตัวหนึ่งนั่นคือสกายรอสของเรานี่เองแหมกิ้งกิ้งกันไปหมุนหมุนหมุนเฮ้ยมันต้อง work แน่นอน <laughs> work ตลอดอะคิดอะ ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่า test ใน test เนี้ยมันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย มานี่ GM มาเขียนด้วยนะ Zero อุ้ยเพื่อนเราโดนหนักอุ้ยโอเค ไปครับ นี่ test เหรอ ไปครับผม ยิงไปก่อนเลยครับ เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้นี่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 โอ้โหเศษบะล่วงครับล่วงครับ อุ้ยโดน EMP ว่ะ โอ้โห นั่นไง นั่นไง เอาดิเอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เอาหายตัวเฉย โอ้โห ไปลูก ว้าปะไหนอะอยู่ไหนอะ เรียบร้อยครับคิว โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ้าวหลบก่อน โอ้โห ไม่ได้ดีอย่างนี้ไม่ได้ดินู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย ไปครับ เฮ้ยมัน500 เมตรไม่ใช่เหรอวะ เออ นี่ไงยิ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 งเฮ้ยแรงเอาเรื่องว่ะ แต่ reload แล้ว reload แล้วไปก่อนเลยครับ ว้าไปทีนึง จัดมาอยู่ไหน หลง โอ้โหเสร็จเลย ตายแล้ว โอเคเราจะมาเกิดตรงกลางก่อนมาครับ Sword unit ครับ คือบางทีมันก็มึนๆว่ะ คือมันว้าไปมัน ว้าไปข้างๆว้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบว้าไปจุดที่มันควรจะไปเว้ย ไปครับผมยิง อ้าวลืมกด เอาไปก่อนครับ เอาไปอีกกลับก่อนเลย นี่ยันแม่ลงมาครับ ดูดิ นี่ไงนี่ไง สุดเกิน เรารอ skill ก่อนเพราะปืนเรา150 เมตรอ่ะ <laughs> มันจะไปยิงใครได้ อย่างนี้จะมีเจาะโล่นะ มีเจาะโล่นะ จะเล่นในเจ้า Sword Unit ด้วยกันนี่แหละ โอเคครับเจอแล้ว น่าจะพอได้อยู่นะ โอเค เฮ้ย ไปครับ พุ่งไปครับ ชึบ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 นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยไป กลับก่อนเลยครับ work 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 นี่หมุนหมุนหมุนอยู่เลย หมุนอยู่เลยนะ คิวเลือดก่อน แหมเลือดยุบไปพิบเลย เฮ้ย dark ว่ะ เอาดิ มาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ นี่ไงโดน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  อุ๊ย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 บินครับ ต้องโดนแล้วล่ะ dark ซึบ เสร็จครับผมหวานเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวขอ reload ก่อน เน่เน่เน่เฟี้ยวฟ้าวโอ้โห เฮ้ยแต่ผมดูไฟไอ้ดูกระสุนมันดูเท่ขึ้นว่ะ ดูดิ โคตรดีอ่ะสอง โดน sniper โอเค <laughs> งงเลยให้สกายลอตสกายลอตกิ้งกิ้งครับไปกัน จะรอดไหมอ่ะ ก่อนนะ ไอ้นี่อยู่ตรงกลางใช่ไหมที่ยิงเราเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ว้าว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 เสร็จไปก่อนเลยครับผม โหดก่อนโหดก่อนโอ้โหเลือดจะหมดแล้วว่ะ เสร็จเลยคู่เลยไปโถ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  เฮ้ยเพื่อนเราจะหมดแล้วว่ะ แพ้ครับ ไปไปไป โอ้โห ดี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  นั่นไม่ทันเฮ้ยโดนอีกแล้ว มา test กับ test โอ้ย ไปครับผมไปหานู่นกัน ว้าไปครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ยันแม่ซ้ำครับ ไปอีกไปอีกไปอีกว้าไปก่อนนี่ไงนี่ไง อยู่ไหนไอ้ดาบอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไททันครับ ว้ามาก่อนหมด reload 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 นั่นไง เร็วดิโอ้โหเสร็จกัน ไปหาใครก่อนดีนะ โอเคไปข้างบนครับ สวยแล้ว ยิงโดนป่ะ ไม่โดนเลยอ่ะ ไปหานี่ครับลาเวนเจอร์ครับ2 1ครับไป นี่นี่นี่ก็เอาเรื่องวะเฮ้ยไหนดาบอยู่ไหนเนี่ยไอ้ดาบไอ้ดาบ โอ้โห reload อีก บ้าบอที่สุด แล้วตกมา <laughs> ตกมาในกรดเนี่ยนะ โอ้ยโว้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 ไปครับ ไปก่อนเลยจ้าเอามันว้ามาข้างหน้าตรงนี้เลยนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยแอบก่อนครับยิงเราไม่ได้ยิงเราไม่ได้ หมดดิหมดดิ อะไรอะไรอะไร ทำอะไรยิงไม่โดนหรอกอะโถ ไปครับ ยิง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 อ๋อ reload จ้าโอ้โห เร็วอีกไปอีก นี่ไงนี่ไงโอ้ย reload เร็วเยอะว่ะ reload เยอะว่ะเสร็จแน่นอนมอนอะเสร็จแน่นอนงี้ไงไม่โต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  มาไอเทคตัวนึง แม่กำลังเฟี้ยวฟ้าว เฮ้ยไม่ถึง จัดมาครับเฮ้ยมันหันหลังอีก โอ้โหคือเข้าทุกเม็ดอ่ะ อ้าว แล้วคือปืนเขาก็โคตรจะแรงเลยนะอุ้ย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 เรียบร้อยไป รอด <laughs> เฮ้ยแอบก่อนดาบมาครับ ไหนดาบเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โอ เดี๋ยวดิเราจะว้าไปยังไงเนี่ยเฮ้ย ดีนะลงไปนิดเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับพุ่งไปนู่นเลยครับ warp มา เนี่ยเรา warp ได้นะอย่าลืมสิเสร็จไป reload โอ้มาข้างหลังมาข้างหลัง2 1อ่ะงงนี่งงนี่ โดนป่ะ โดนดิโดนดิโอ้โหเสร็จแล้วว่ะหนีก่อนครับ หนีหนีหนีอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยดาบ เอาไปครับผมหูยดูดีดูดี ยานแม่ลงไปครับ ซึมก็พอได้นะ damage มันก็พอได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอ reload กระสุนก่อน เนี่ยอุ้ยดาบอีกคนหนึ่งเหรอ นะครับผมเราไปหานี่ดีกว่า ลองดูนะถ้าเกิดเรายิงทะลุไปตรงนี้จะทะลุไหม โดนโดนโดนดู อุ้ยอุ้ยแต่โล่บานเลยว่ะ ไปหาตัวนู้นดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห นั่นไงไปนู่นครับ เฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำกรดท่วมอยู่ไหนเอ่ย นี่ เฮ้ยปืนแดงด้วย แอบก่อนครับ โอเคนะ เฮ้ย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  ลองดูลองดูนี่ไงนี่ไง อุ๊ยเราอยู่นี่เรียบร้อยไป ไอ้นี่นี่นี่สกายรอสไม่ใช่สกายรอส โอ้โห reload อีก reload อีก EMP ป่ะ EMP ป่ะเออ เสร็จครับยานแม่ป่ะ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่นี่หมีหมีอุ้ยหมีน่ารัก โอ้ my god มันเล่นเราแล้วมันเล่นเราแล้วโอ้โหไททันพึบเลยกระทิงด้วย ไอ้กระทิงเนี่ยน่ากลัวโอเคเราหนีครับ นี่ไงกลับมาดีนะเฮ้ยแต่มัน500เมตรจริงเหรอวะ มันอาจจะไม่ถึง500เมตรอะเนอะเออเฮ้ยข้างบนครับ ไปลองดู ไม่ถึงอีก อ่ะอุ้ยน้ำท่วม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนขอเคลียร์กระสุนก่อนครับ โอ้ test แต่ว่าไม่รอดนะ test อ่ะ โอ้โห รอก่อนรอก่อนหมิงหมิงหมิง500 เมตรยังพุ่งไปหาหมิงไม่ได้ มันพุ่งไปไม่ถึงว่ะ อ้าวอีกแล้ว ว้ามาตรงเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องจัดการเจ้าหมีตัวนี้ก่อนครับ ยิงไป เร็วๆ นี่นี่ โอ้โห จัดมา อ้าวอ้าวอ้าว ว้ามาก่อนครับ โอ้โหระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปหาเซราฟกันครับ อือหือเสร็จไป เฮ้ยหมิงหมิงหมิง โอ้โห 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 ไปแล้ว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  โอ้ยหายตัวอีกอือหือ โอ้ยเสร็จกันเสร็จกัน <laughs> มา ซอสยูนิตครับ อือหือไปฟันกระทิงครับ โดน EMP ว่ะ นี่ไงนี่ไงฟันครับทีเดียวผมว่าน่าจะร่วงว่ะชึบเฮ้ย มันหนีได้ เมาเลอร์ครับ โหยิงไททันไม่ค่อยเข้าเลยอ่ะโหหมีมาอีกแล้ว สวยแล้วเสร็จเลย โอ้เละเทะเลยอันนี้คือภาพระดับสูงสุดนะเนี่ยอาจจะมีปัญหาเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง นี่คือผมไม่ค่อยได้เล่นแพ้เท่าไหร่นะตอนนี้นะ มันเดินช้าอย่างงี้เหรอวะ <laughs> ดูมันช้าเกิน เฮ้ยหายตัวเหรอไม่น่า โอเคครับเราจะรอดไหมอะ ไปครับ ลุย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  โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวแต่ว่าโดนล็อกเฮ้ย มันแรงเลยขนาดนี้กันวันนี้ นี่ครับซ้อนครับ โอ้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 โอเคเราบินครับ ไหนตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่มีใครให้ฟันเลยว่ะ ลงกันอะไม่มีใครให้ฟันเลย โอ้โห โจ๊กโจ๊ก เฮ้ย ว่าใครมา เดี๋ยวนะรอ skill แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ เหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็น เรายิงไว้ก่อนเลยจัดไปให้หมดชุด ไปครับฟัน มาดิก็มาเอาหมดเลยกระสุนโอ้ยไม่โดนใครเลยเฮ้ยเฮ้ย มันแหมมันเฟี้ยวนะเอาจริงนั่นไง มองซ้ายมองขวาเสร็จมันเลย โอเคครับเรามาเกิดตรงนี้ดีกว่า เทสจ้าไปครับ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เร็ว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  โดนป่ะเฮ้ยไม่โดนเหรอ คือรัศมีมันได้แค่นี้จริงๆเหรอ ฮะ มา ว้าไปครับ อ้าวมันเตี้ยทั้งนั้น โดนโดนโดนนี่ไง เข้าเต็มเต็มมา เข้าเต็มเต็มครับไปอีก ดักไว้ครับ นี่จะตายมั้งไหมเนี่ยฮะ ดูดิ รู้สึกมั้ยอ่ะ นี่ไงนี่ไง จานแม่ลงไปครับผม เซฟโอเค โอ้โห อุ้ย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  นั่นไงนั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย อะไรกัน โอเคไปครับดูนี่นะจะรอดเปล่าวะ ยิงไปก่อนครับ อือหือ จัดมาดิ น่าจะเข้าเนื้อเยอะอยู่เอาไปดีเอาไปดี เฮ้ยลิงครับ หนีก่อน วิ่งนี่ไง หนีมาไกลๆ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 เสร็จเลย เวอร์วังว่ะ มา test อีกครั้งหนึ่งครับ บางทีแบบ force field ก็เอาไม่อยู่เลยเจอปืนแรงๆนี่คือขนาด nerf แล้วนะ เฮ้ย คือศัตรูเขาอยู่ครบอะของเราเหลือ4คนงี้ จะไปเล่นอะไรได้วะ ไปครับผม นี่ไงนี่ไงเอาทีครับ อ้าว เฮ้ยดาบว่ะพุ่งไปก่อนเลยครับ อาโชเดอาโชอะไรทำอะไรทำอะไร ไป หาตัวนี้ครับ วาร์ปมา โอ้โหอย่างเฟี้ยวเรียบร้อยมาเรียบร้อยไป มานะไอ้นี่นะยันแม่ลงมาครับ โอ้ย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 เสร็จกันแรงไปนะไอ้นี่นะ เราเหลือสกายรอดครับผมมา กิ้งกิ้งกิ้งก่อนกิ้งก่อน ซิงซิงไปเลย หุย วู้ เฮ้ย test เหรอ นั่นไง EMP ด้วยครับ เราก็หมุนไปหมุนมาก่อนหมุนไปหมุนมาครับ โอ้โห โหดก่อนครับเอ้ยแลกกัน กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย ดูดีดูดีมากๆอ่ะเจ้า TETH ในเทเนี้ยผมว่า มันไม่ใช่หุ่นที่ pay to win เว้ยมันเป็น skill to play จริงๆ คือเราจะบุกเข้าไปซื่อๆบุกเข้าไปแบบเน้นเอาตัวเองเข้าไปแข็งๆเหมือนพวก Raptor อะไรเงี้ยไม่ได้นะโดนทีนี้ก็แตกเจ็บหนักเหมือนกันนะโดยเฉพาะอาวุธตัวนี้ ก็ยังวนอยู่รอบตัวเราแต่ก็รู้สึกว่า damage ที่มันทำได้เนี่ยแรงขึ้นกว่า test ก่อนๆและอาวุธของมันนี่โคตรเท่เลยเอาจริงใน test เนี้ยความสวยงามเต็มร้อย <laughs> คือเป็นอาวุธที่ยิงสวยมากหมุนอยู่รอบๆตัวเราอ่ะมันโคตรเท่แล้วยิ่งแบบเป็นหุ่นที่บินได้ใช่ไหมอย่างไอ้เจ้า Sword Unit อ่ะเวลายิงขึ้นไปแล้วบินอ่ะเฮ้ยมันหมุนอยู่รอบๆเฟี้ยวมาก <laughs> แต่อาวุธมันก็ใกล้เหลือเกินบางทีจังหวะเจ้า TETH เว้ยมันว้าไป คือว้าไป มันห่างจากศัตรูประมาณ50เมตรนะ แล้วศัตรูมันเดินไปแล้วไม่ถึงนะจ๊ะโอ้โหบางทีศัตรูเดินย้อนกลับมาว้าไปเอ๊ะศัตรูอยู่ไหนอ้าวอยู่ข้างหลังเราตุยเลย นั่นแหละผมเจ้า TETH มันก็ต้องระวังนิดนึงในการเล่นและยิ่งอาวุธตัวเนี้ย มันไม่เหมาะกับหุ่นทุกตัวเอาจริงอาจจะเหมาะกับหุ่นที่มีความเร็วหรือไม่สามารถวาบได้เหมือนเจ้า TETH เนี่ยอย่างแมงปองเฉินโลอะไรอย่างนี้ผมว่าก็ยังไม่ค่อยได้นะ แล้วยิ่งเจ้าเฉินโลนี่หนักเลย เพราะว่าเจ้าอันเนี้ยมันยิงหมดเร็วมากแล้วพอยิงหมดปุ๊บรอ reload 6 วินาทีเฉินโลรอความตุยอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคครับผมเพื่อนแล้วเพื่อนล่ะครับผมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับเจ้า TETH แล้วก็อาวุธนี้ มัน work หรือเปล่าก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย บอลเลย